รัชกาลที่3เนี่ยเรียกไอ้สิ่งนี้ว่ากระทง ก็คือพูดง่ายๆภาษาไพร่เลยนะก็หนังสือเล่มนี้ร.3เป็นคนแต่งสิ่งที่เราเรียกว่าลอยกระทงในปัจจุบันเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปในอยุธยาคนละเรื่องเลยว่ะตอนที่ในช่วงวันเพ็ญเดือน12ถ้าว่ากันตามกฎมณเฑียรบาลเขามาไหว้ผีบรรพชนทุกประเพณีทุกวัฒนธรรมมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงมันมีแต่วัฒนธรรมที่ตายซากแล้วเท่านั้นมันถึงจะ stop มันถึงจะ freeze อยู่กับที่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tawan Channel ช่องที่ตั้งชื่อตามแมวที่มีคนรู้จักเยอะกว่าเจ้าของของมันเองซะอีกนะครับสำหรับรายการศรพ.แกะกล่องจุ่มซึ่งกล่องจุ่มก็คือบ้านของผมเองนี่แหละผมจะเลือกเอาหยิบอะไรในบ้านขึ้นมาพูดมาเล่าให้ทุกๆคนฟังกันยังไงดีช่วงเนี้ยนะครับมันอยู่ในบรรยากาศของเทศกาลลอยกระทงเพราะฉะนั้นผมก็นั่งนึกอยู่ว่าเอ๊ะ ที่บ้านก็ยังไม่มีกระทงด้วยเพราะว่าแน่นอนว่าผมอัดคลิปนี้ขึ้นมาก่อนที่จะเป็นช่วงเทศกาลลอยกระทงนะครับก็เลยพยายามนึกๆมันจะมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับลอยกระทง ที่มันอยู่ในบ้านผมบ้างแล้วผมก็เลยนึกได้ว่าเอาอันนี้ละกัน จดหมายเหตุลาลูแบร์นะครับหนังสือจดหมายเหตุลาลูแบร์ลาลูแบร์คือซิมงเดลาลูแบร์นะครับเป็นราชทูตของพระเจ้าหลุยส์ที่14ซึ่งก็เป็นกษัตริย์ของประเทศฝรั่งเศสคนที่ดังมากๆเลยเพราะว่ากษัตริย์คนนี้คือคนที่สร้างพระราชวังแวร์ซายน์เนาะตัวของพระเจ้าหลุยส์ที่14เนี่ยเขาส่งราชทูตเข้ามา2หนนะฮะหนที่2เนี่ยส่งเข้ามาเมื่อปี 2230 ถึง 31นะมาเข้ามาในช่วงปลายปีนี่แหละนะครับแล้วเขาก็อยู่จนถึงช่วงต้นปีแล้วเขาก็กลับไปคนนี้ก็คือลาลูแบร์ซึ่งก็เป็นคนที่ คนไทยส่วนใหญ่ถ้าสนใจประวัติศาสตร์ก็มักจะรู้จักชื่อของคนคนนี้กันดีอย่ากัดเสื้อสิอย่าข่วนเสื้อ คนส่วนใหญ่ก็จะรู้จัก ตัวของลาลูแบร์กันดีนะ ตัวของลาลูแบร์อย่างที่ผมบอกว่าเขาเข้ามาเนี่ยมันคาบเกี่ยวกับช่วงปลายปีต่อต้นปีถ้านับตามแบบโลกสมัยใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามาอยู่ในกรุงศรีอยุธยาในช่วงที่มันตรงกับช่วงเทศกาลลอยกระทงในช่วงรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์พอดีเลย เขาก็เลยได้บันทึกเรื่องของการลอยกระทงในสมัยพระนารายณ์เอาไว้ด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเรามาดูกันก่อนว่าลาลูแบร์เขาพูดถึงการลอยกระทงเอาไว้ยังไงบ้าง นะลาลูแบร์เขาพูดไว้ในหนังสือเล่มนี้นะครับในหนังสือเล่มนี้เนาะที่เขาพูดเอาไว้อะเฮ้ยหน้าตามันคนละแบบกันกับที่เราเข้าใจกันอะมันเป็นคนละเรื่องกับที่เราเข้าใจกันในสมัยปัจจุบันนะครับเพราะว่าลาลูแบร์เขาบันทึกเอาไว้ว่า ในช่วงเทศกาลลอยกระทงเนี่ยวันเพ็ญเดือน12เนาะคนในอยุธยาเขาลอยกันทั้งเดือนอะเขาไม่ได้ลอยแค่วันเพ็ญเดือน12นะเขาบอกว่าช่วงเทศกาลเนี้ยมันจะเป็นช่วงเทศกาลที่จะมีการตั้งเสา ทำเป็นโคมขึ้นมาแล้วก็ข้างบนก็เป็นโคมนะแล้วมันก็มีไฟสว่างไสวไปทั่วทั้งแม่น้ำลำคลองทั้งหลายแล้วมันก็มีการลอยไอตัวของโคมเขาไม่ใช้คำว่ากระทงนะ ลอยโคมลงไปในแม่น้ำโคมที่ว่าเนี่ยผมจำได้เลยเมื่อสัก20กว่าปีที่แล้วเนาะที่มันจะมีการพยายามบอกเฮ้ยเราต้องใช้กระทงตามแบบธรรมชาตินะเมื่อก่อนเนี่ยมันลอยกระทงเนี่ยมันไม่ได้ใช้โฟมมันไม่ได้ใช้พลาสติกไม่ได้ใช้ไอ้วัสดุที่มันมนุษย์ผลิตขึ้นมันต้องใช้แบบหยวกกล้วยมันต้องใช้ใบตองอะไร เรากลับไปดูนะเรากลับไปดูในสมัยที่ลาลูแบร์บันทึกไว้เขาบอกว่ามันใช้กระดาษสีมาประดิษฐ์เป็นไอตัวของโคมที่ลอยลงน้ำกระดาษสีเนี่ยนะครับแค่อ่านปุ๊บก็รู้แล้วว่ามันผลิตที่จีนแน่นอนจีนเนี่ยบ้าทำไอ้พวกของข้าวของพวกนี้มาก็วัฒนธรรมที่มันใหญ่มากๆนะมันก็จะมักที่จะมีการประดิษฐ์ไอ้สิ่งของฟุ่มเฟือยอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเรียกว่าลอยกระทงในปัจจุบันเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปในอยุธยาคนละเรื่องเลยว่ะ ต้องนึกภาพตามนะครับว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยการที่เขาประดับเสาที่มันมีไอตัวของโคมแขวนอยู่ข้างบนเนี่ยในโลกที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ตอนกลางคืนเนี่ยมันสวยขนาดไหนถ้าเทียบกับปัจจุบันมันก็เหมือนกับช่วงที่มันมีเทศกาลต่างๆอย่างเช่นวันเฉลิมพระชนมพรรษาใช่ไหมที่มันจะมีการประดับไฟมันก็ทำนองเดียวกันนั่นแหละในสมัยกรุงศรีอยุธยาเขาทำอย่างนั้นในช่วงเทศกาลที่ปัจจุบันเราเรียกว่าเทศกาลลอยกระทงอันนี้ก็คือสิ่งที่ลาลูแบร์บันทึกเอาไว้ทีนี้ถ้าเกิดเรามาเทียบกับหลักฐานของไทยเองดูจากตรงไหนได้บ้างบันทึกที่ของฝั่งไทยนะที่ได้พูดถึงไอ้สิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับเทศกาลลอยกระทงเนี่ยมันอยู่ใน กฎมนเทียนบานนะฮะกฎมนเทียนบานตราขึ้นในสมัยพระเจ้า อู่ทองสมเด็จพระรามาธิบดีที่1จริงๆแล้วในพงศาวดารเรียกเขาว่าสมเด็จพระรามาธิบดีนะแล้วเราก็นักประวัติศาสตร์ในวงเล็บสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเขาเป็นคนไปใส่คำว่าที่1เพราะว่ามันมีรามาธิบดีที่2อีกและก็เป็นคนเดิมนะครับคือกรมดำรงเนี่ยเขาก็วงเล็บพระเจ้าอู่ทองเอาไว้ด้วยคือจริงๆในพงศาวดารไม่ได้บอกว่าเป็นพระเจ้าอู่ทองหรอก อ่ะทีนี้ถ้าเกิดเรามาดูเสร็จปุ๊บว่าแล้วในกฎมนเทียนบานเขาพูดถึงไอ้ช่วงเทศกาลนี้เอาไว้ยังไงบ้างเขาก็พูดถึงเดือน12ครับมันอยู่ในช่วงที่พูดถึงพระราชพิธี12เดือนเนาะในช่วงเดือน12เนี่ยนะเขาก็ได้ระบุไว้ว่าพระราชพิธีจองประเรียงลดชุดลอยโคมไอ้คำว่าจองประเรียงเนี่ยมันหมายถึงการจุดนะครับไขมันของสัตว์เนี่ยแหละ เอาไขมันของสัตว์เนี่ยเป็นเชื้อเพลิงนะครับก็คือเหมือนกับเป็นเชื้อแล้วก็เอาเขาเรียกอะไรอ่ะเอาไอ้เส้นด้ายเส้นเชือกใช่ไหมแล้วก็หย่อนลงไปในตัวเชื้อนั้นแล้วก็จุดไฟเขาเลยเรียกจองประเรียงลดชุดลอยโคมลดชุดมันคือการลดชุดก็คือการยกโคมขึ้นไปนะครับส่วนคำว่าลอยโคมเนี่ยก็คือการเอาโคมลงน้ำเพราะฉะนั้นมันไม่เขาไม่ได้เรียกว่ากระทงนะกฎมนเทียนบานเนี่ยมันเก่าไปกว่าสมัยของสมเด็จพระนารายณ์อีกสมัยที่เขียนกฎมนเทียนบานสมเด็จพระรามาธิบดีที่1เนี่ยกษัตริย์พระองค์แรกของกรุงศรีอยุธยานะกฎพระมนเทียนบานเนี่ย มันมีตัวศักราชระบุไว้ตรงกับช่วงเรือนพ.ศ. 1903 เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้มันเก่าไปกว่าตอนสมัยที่ลาลูแบร์เข้ามาลาลูแบร์เข้ามา2230ถึง31 มันเก่าขึ้นไปกี่ปีอะ 200-300 ปีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เก่ากว่ากันค่อนข้างเยอะแต่ว่ามันก็ยังเห็นได้ว่านะว่าแบบเขาไม่ได้ทำในความหมายแบบที่เราเข้าใจในปัจจุบันถ้าเราไปดูในกฎมนเทียนบานเหมือนกันว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าจองปะเรียงรถชุดลอยโคมเนี่ยในกฎมนเทียนบานบอกว่าต้องทำอะไรบ้างอันจริงๆตอนเรื่องนี้ผมไม่เคยสังเกตมาก่อนเลยนะพอดีพอ มาเตรียมข้อมูลเรื่องนี้แล้วก็คืออ่านผ่านมันมาหลายรอบแล้วแหละแต่ว่าเพิ่งมาสังเกตบังเอิญว่าเป็นช่วงนี้เขาใช้คำว่าพระมหากษัตริย์และภริยาเจ้าทั้ง4สนมเอกสี่เท้า น่าจะเกี่ยวข้องกันนะครับน่าจะเกี่ยวข้องกันมันเป็นภาษาสัญลักษณ์มากๆทำไมต้อง4อ่ะทำไมไม่เอาคนอื่นเพราะจริงๆมีมากกว่า4อยู่แล้วแหละแล้วก็มีพระราชโอรสมีพระราชธิดาอะไรเสด็จโดยทางชลมาศนะครับก็คือนั่งเรือไปทำพิธีที่วัดพุทธไทยสวรรค์คำถามคือทำไมต้องไปวัดพุทธไทยสวรรค์นะ วัดพุทธไทยสวรรค์ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะครับตามพงศาวดารเนี่ยนะครับเขาก็เล่าไว้ว่าวัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นที่อยู่เดิมนะเป็นเมืองเดิมอ่ะ ของกษัตริย์ในตำนานพระองค์หนึ่งก็คือพระเจ้าอู่ทองซึ่งอย่างที่บอกว่ากรมดำรงเนี่ยไปวงเล็บใส่ไว้ใต้รามาธิบดีที่1ใช่ไหมครับพระเจ้าอู่ทองเนี่ยแต่เดิมเนี่ยประทับอยู่ที่เวียงเหล็ก นะพอประทับอยู่ที่เวียงเหล็กเสร็จปุ๊บวันหนึ่งบอกว่าจะสร้างกรุงศรีอยุธยาขึ้นมาก็เลยไปสร้างกรุงศรีอยุธยาที่หนองสโหนหนองสโหนทุกวันนี้เรารู้จักกันในชื่อของบึงพระรามนะครับเราก็จะเห็นว่าตรงนั้นนั่นแหละคือบริเวณที่เรียกว่าหนองสโหนเพราะฉะนั้นชื่อเก่าของอยุธยาคือหนองสโหนเนาะพระเจ้าอู่ทองเนี่ยหลังจากที่สร้างกรุงศรีอยุธยาแล้วก็เลยต้องมีการสร้างวัดทับบนที่อยู่เดิม ซึ่งก็คือตรงพื้นที่บริเวณที่เป็นเวียงเหล็กแล้วก็กลายเป็นวัดที่ชื่อว่าวัดพุทธไทยสวรรค์ ดังนั้นเนี่ยตัวของวัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยนะครับจึงเป็นที่ที่จะมีการ มันจะ มีรูปนะฮะมีรูปของพระเจ้าอู่ทองอยู่ถ้าเกิดเราไปที่วัดพุทธไทยสวรรค์ทุกวันนี้เราก็ยังจะเห็นเป็นป้ายนะครับบอกว่าตรงเนี้ยมีพระพุทธรูปอยู่องค์หนึ่งที่เขาเชื่อกันว่าตรงเนี้ยเป็นรูปของพระเจ้าอู่ทองแต่ว่าจริงๆไอ้ตัวพระพุทธรูปนี้เป็นของที่มาใหม่นะครับของเดิมเข้าใจว่าจะเป็นอาจจะเป็นเจเวตหรือเป็นอะไรทำนองเนี้ยนะที่เป็นรูปของพระเจ้าอู่ทองจริงก็คือเป็นพระเชษฐบิดรคือเป็นผีบรรพชนของกษัตริย์กรุงศรีอยุธยาก็จะอยู่ที่นั่นดังนั้นตรงนี้คืออะไรถ้าเทียบฟังก์ชันกับในสมัยกรุงเทพเนี่ยตัวของวัดพุทธไทยสวรรค์พระปรางวัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยนะครับซึ่งเป็นประธานของวัดเนี่ยจึงมีหน้าที่คล้ายๆกับปราสาทพระเทพบิดรที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่4ในวัดพระแก้วพูดง่ายๆว่าวันเพ็ญเดือน12เนี่ยนะกษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะครับจะต้องเสด็จโดยทางชลมาศนะแล้วก็มาทำพิธีไหว้ผีบรรพชน ซึ่งผมบอกแล้วกฎมนเทียนบานตราขึ้นสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่1สมมติว่าเขาเป็นคนเดียวกันกับพระเจ้าอู่ทองตามอย่างที่กรมดำรงท่านว่าไว้เนี่ยนะไอ้ตรงเนี้ยตัวพระเชษฐบิดรเนี่ยมันก็คือผีบรรพชนของตัวของพระเจ้าอู่ทองแล้วก็พอเวลาที่พระเจ้าอู่ทองสิ้นพระชนลงพระเจ้าอู่ทองเนี่ยดวงพระวิญญาณของพระองค์เนี่ยก็จะไปรวมเข้ากับผีบรรพชนรุ่นก่อนๆหน้าแล้วก็กลายเป็นตัวของพระเชษฐบิดรนั่นเอง ซึ่งไอตัวพระเชษฐบิดรนี่ก็ตอนหลังก็รู้จักกันในชื่อของไอ้รูปพระเจ้าอู่ทองในวัดพุทธไทยสวรรค์ ดังนั้นไอตอนที่ในช่วงวันเพ็ญเดือน12ถ้าว่ากันตามกฎมณเฑียรว่าเขามาไหว้ผีบรรพชนว่ะตัวกษัตริย์เนี่ยมาไหว้ผีบรรพชนแต่ในกฎมณเฑียรบาลไม่ได้เล่าเรื่องของการลอยโคมไม่ได้เล่าเรื่องของการไอ้ตั้งเสาโคม ขึ้นมาริมน้ำอะไรทั้งสิ้นเข้าใจว่านั่นเป็นพิธีราษฎร์ส่วนเรื่องของการไหว้ผีบรรพชนเนี่ยมันเป็นพิธีหลวงดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราพูดถึงการที่ลอยกระทงเนี่ยนะครับ ในสมัยกรุงศรีอยุธยาอาจจะต้องแยกกันนะส่วนหนึ่งเป็นพิธีราษฎร์ส่วนหนึ่งเป็นพิธีหลวงกลับมาที่พิธีราษฎร์นิดนึงก่อนไอ้ตัวของพิธีราษฎร์เนี่ยลาลูแบร์ คนเดิมเขาบันทึกไว้ด้วยนะว่าลอยโคมทำไม ทุกวันนี้เราจะอธิบายกันโดยทั่วไปเลยว่าขอขมาพระแม่คงคาใช่ไหม สอนกันมาตั้งแต่อนุบาลประถมยันมัธยมเลยว่าเพื่อขอขมาพระแม่คงคาเพราะว่าพระแม่คงคาเนี่ยเราเอาน้ำมากินมาใช้มาขับถ่ายมาอะไรทำนู่นปูยี่ปูยำอะไรสารพัดใช่ไหมครับก็เลยต้องขอขมาแต่ลาลูแบร์เขาบอกเอาไว้ชัดนะครับว่าคนกรุงศรีอยุธยา ลอยโคมในวันเพ็ญเดือน12เขาลอยเพื่อขอขมาพระแม่ธรณีคนละเรื่องกันเลยนะแต่ในความเป็นจริงนะครับเวลาโดยเซนส์ของคำว่าพระแม่ธรณีเนี่ยอะไรที่อยู่บนดินเนี่ยมันก็ของพระแม่ธรณีทั้งนั้นแหละเป็นคนที่ให้ความอุดมสมบูรณ์เป็นคนที่ให้ เกิดความงอกงามต่างๆให้มีน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคเพราะฉะนั้นมันก็เมคเซนส์ดีเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะเนาะคำถามคือแล้วทำไมตัวของ กษัตริย์อยุธยาต้องมาไหว้ผีบรรพชนเอา ในช่วงวันเพ็ญเดือน12ล่ะ ง่ายๆมากเลยก็มันวันสิ้นปีอ่ะกำลังจะขึ้นปีใหม่มันกำลังจะเถลิงศก พอวันเพ็ญเดือน12ใช่ไหมครับ มันเดือน12ไงแล้วก็มันก็ขึ้นปีใหม่เนี่ยนะตามปฏิทินของการนับวันของกลุ่มคนที่ใช้ภาษาตระกูลไทยแต่เดิมอ่ะมันขึ้นที่เดือนอ้ายก็คือเดือนหนึ่งเราอย่าไปคิดว่ามันขึ้นวันมหาสงกรานต์แบบที่เราเข้าใจกันไอ้มหาสงกรานต์เนี่ยมันขึ้นเมื่อเรารับเอาไอ้ตัวศาสนาพราหมณ์ฮินดูเรานับเอาศาสนาพุทธจากอินเดียเข้ามาแล้วพอเรารับเข้ามาปุ๊บ มันก็จะค่อยมีการไปถือว่าปีใหม่ไปขึ้นในวันมหาสงกรานต์ตามแบบของอินเดีย แต่ว่า มันเป็นเดือน5ไง นึกออกไหม และมันก็เป็นเรื่องที่มันเกี่ยวกับพุทธพราหมณ์แต่ว่าประเพณีผีก็คือประเพณีในศาสนาดั้งเดิมอ่ะปีใหม่มันก็ขึ้นเดือนอ้ายเพราะฉะนั้นวันสิ้นปีมันคือวันเพ็ญเดือน12แล้ววันขึ้นปีใหม่มันคือวันแรม1ค่ำเดือนอ้ายก็คือพูดง่ายๆไหว้ปีใหม่อ่ะ มันเหมือนกับตรุษจีนแล้วก็ต้องไปไหว้ตรุษจีนอ่ะลอยกระทงลอยโคมเนี่ยมีมาก่อนอยุธยาไหมก็คงจะมีมาก่อนนะเพราะว่าจริงๆแล้ว เรามีภาพสลักนะมีภาพสลักอยู่ที่ระเบียงคดปราสาทบายนทำเป็นรูปผู้หญิงที่ถือโคมหรือกระทงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่เขาสลักไว้แล้วก็นั่งต่อแถวกันแล้วก็ลอยไอ้ตัวของโคมหรือกระทงนั้นลงไปในน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยทั่วไปทั้งเซาท์อีสเอเชียมันคงมีหมดเพราะแน่นอนพอดีว่าเขมรเขามี เขามีปราสาทหินเนาะแล้วเขาสลักลงบนไอตัวหินเอาไว้ไม่ได้ว่าแปลว่ามีเป็นที่แรกเพราะว่าถ้าเกิดเราไปดูในลาวเขาก็มี ไอ้ลอยโคมลอยกระทงเนี่ยในลาวเขามีแข่งเรือด้วย ในช่วงลอยกระทงเนี่ยถ้าเกิดเราไปดูในพม่ามีไหมพม่าเขาก็ลอย มันเป็นประเพณีร่วมของทั้ง Southeast Asia แต่ไอประเพณีที่ว่าเนี่ยมันอาจจะมาจากจีนก็ได้นะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าลอยโคมของลาลูแบร์เนี่ยลาลูแบร์เขาพูดไว้ชัดว่าใช้กระดาษสีซึ่งกระดาษสีอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันเป็นของที่อยุธยาควรที่จะนำเข้ามาจากจีนในจีนมีการ ลอยโคมไหมมีในจีนมันจะมีกลุ่มเทพที่เรียกว่ากลุ่มเทพซานกวนเป็นพี่น้องกัน3คนนะคนแรกคนโตชื่อเทียนกวนจะมีวันเกิดอยู่ที่วันเพ็ญเดือน1แล้วก็มีเทพคนที่2ชื่อ เทพตี่กวนนะเทียนกวนเป็นเทพแห่งสวรรค์นะ สวรรค์หรือท้องฟ้านะครับแล้วก็ตี่กวนเป็นเทพแห่งพื้นดินหรือท้องของดินตัวตี่กวนเนี่ยเขาก็จะมีวันเกิดอยู่ที่วันเพ็ญเดือน7เดือน1เดือน7ในที่นี้คือเดือนจีนมันก็จะอยู่ในช่วงใกล้ๆกับช่วงสารทจีนเนี่ยแหละ นะครับแล้วก็มีเทพคนสุดท้ายชื่อสุยกวนสุยกวนนี่ก็วันเพ็ญเดือน10ก็จะอยู่ ตรงประมาณช่วงเดือนกันยาเดือนตุลาอะไรแถวๆนั้นนะครับแต่ละปีมันนับไม่ตรงกันเท่าไหร่เพราะว่ามันนับตามปฏิทินจีนเนาะสุยกวนเป็นเทพแห่งน้ำเฉพาะวันเพ็ญเดือน7ช่วงที่มันตรงกับสารทจีนเนี่ยกับวันเพ็ญเดือน10ของจีนเนี่ยนะครับเขาจะมีการลอยโคมแล้วเขาก็จะมีการตั้งเสาแล้วก็แขวนโคมเหมือนกันเลยถ้าเกิดเราไปดูเดือน7อย่างที่ผมบอกมันใกล้กับสารทจีน ไอการลอยโคมเดือน7เนี่ยเขาลอยทำไมรู้ไหมเขาลอยเพราะว่าตีกวนเนี่ยเทพตีกวนเนี่ยเป็นเสนาเป็นเทพผู้เป็นใหญ่แห่งท้องของดินท้องของดินคืออะไร นรกเป็นอีกโลกหนึ่งแล้วกันนะเป็นอีกโลกหนึ่งแล้วกันในความเชื่อที่เก่าที่สุดเป็นโลกที่มันเป็น here after อะโลกหน้านะครับช่วงเดือนนั้นอ่ะมันเป็นช่วงที่เทพเจ้าเขา happy birthday อ่ะ เขาสุขสันต์วันเกิดเขาก็ ปล่อยผีเป็นช่วงปล่อยผีเหมือนฝรั่งฮาโลวีนนะครับพวกวิญญาณต่างๆเนี่ยก็จะออกจากโลก ของผีโลกของคนตายออกมาพอออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ในประเพณีเนี้ยนะครับในช่วงวันเพ็ญเดือน7เนี่ยคนจีนเขาก็เลยจะลอยโคมเขาเชื่อว่ามันเป็นการที่ให้บุญให้กุศลกับบรรพชนทั้งหลายผีคนที่ ถูกนับถือบูชาทั้งหลายเนี่ยที่ตายไปแล้วให้ได้บุญได้กุศลแล้วก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นสุขาวดีไอ้สวรรค์ชั้นสุขาวดีในจีนเองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องรับศาสนาพุทธมาแล้วนะครับเพราะว่า ในศาสนาเต๋าหรือว่าในศาสนาขงจื่อเนี่ยเขา สวรรค์เขาไม่ใช่สวรรค์ของพุทธแบบนี้พอเวลาที่ศาสนาพุทธเข้ามาปุ๊บมันก็มีการปรับเนาะกลายเป็นว่าตัวของการลอยโคมในจีนเนี่ยเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ ให้ผีเนี่ยได้ไปเกิดบนสวรรค์นั่นเองเนี่ยมันใกล้กันเลยนะมันใกล้กันกับที่ตัวของการบูชาผีบรรพชนของประเพณีหลวงของอยุธยาแต่ไอ้ลอยโคมเนี่ยนะครับในจีนเนี่ยในตัววันเพ็ญเดือน10ก็มีนะ เขาบูชาเทพสุยกวนคือผู้เป็นใหญ่แห่งน้ำเทพผู้ปกครองน้ำพอเวลาเขาลอยโคมในวันเพ็ญเดือน10เนี่ย มันจึงเป็นการลอยโคมเพื่อที่จะบูชาตัวของเทพเจ้าแห่งน้ำยังไงก็ตามนะครับถึงแม้ว่าในจีนมันจะมีทั้งการลอยโคมลอยกระทงเพื่อที่จะ บูชา ไม่ใช่บูชาสิเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ววิญญาณของคนตายให้ไปเกิดบนสวรรค์แล้วก็มีทั้งลอยโคมเพื่อ บูชาเทพเจ้าแห่งน้ำคล้ายๆกับพระแม่คงคาในความเชื่อของไทยสมัยหลังเนาะแต่ว่าจริงๆถ้าเกิดเราดูในเซาท์อีสเอเชียนะเราจะเห็นได้ว่านอกเหนือจากในประเพณีหลวงของกรุงศรีอยุธยาซึ่งมันมีการที่จะทำให้ไอตัวของกษัตริย์เนี่ยจะต้องไปทำพิธีไหว้ผีบรรพชนที่วัดพุทธไทยสวรรค์แล้วเนี่ย มันก็ยังมีการลอยโคมนะอย่างในภาคเหนือของประเทศไทยปัจจุบันก็คือดินแดนที่เราเรียกว่าล้านนาด้วย ไอการลอยโคมในล้านนาที่เราเรียกว่าประเพณียี่เป็งเพราะว่ามันก็คือ ประเพณีที่ทำขึ้นในวันเพ็ญเดือนยี่มันก็ตรงกับวันเพ็ญเดือน12ของภาคกลางเนาะเพียงแต่ว่านะครับทางล้านนาเนี่ยเขานับเดือนเร็วกว่าทางภาคกลาง2เดือนเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อภาคกลางเป็นวันเพ็ญเดือน12ในภาคเหนือของไทยทางล้านนาเนี่ยเขาขึ้นไปเป็นวันเพ็ญเดือนยี่แล้วก็คือลอยวันเดียวกันนะประเพณียี่เป็งเนี่ยแต่เดิมเขาเรียกว่าลอยขโมด ขโมดแปลว่าผีครับ แต่เดิมมันคือการเลี้ยงผีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ในตัวของเซาท์อีสเอเชียเนี่ยถ้าเผื่อเราไปดูไอ้ตัวประเพณีเก่าๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันมีร่องรอยว่าไอ้การลอยโคมทั้งหลายเนี่ยจะลอยลงน้ำหรือลอยขึ้นไปบนฟ้าก็ตามเนี่ยมันจะมีเรื่องของการเลี้ยงผีมันจะมีการทำเพื่อบูชาผีบรรพชนมาก่อนที่พอศาสนาพุทธศาสนาพราหมณ์จากอินเดียเนี่ยเข้ามาในเซาท์อีสเอเชียใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยคำอธิบายมันเริ่มเปลี่ยนไปเช่น เป็นบูชาพระแม่ธรณีบ้างเป็นบูชาพระแม่คงคาบ้างถ้าเป็นพม่าก็บูชาพระอุปคุตนะซึ่งก็เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในศาสนาพุทธก็คือมันก็เปลี่ยนไปตาม เวลามันก็เหมือนกับในปัจจุบันเนี่ยเราเลิกที่จะเรียกไอ้ตัวของการลอยโคมเนี่ยเปลี่ยนมาเรียกว่าลอยกระทงซะ เรามาเริ่มเรียกมันว่าลอยกระทงกันเมื่อไหร่เรามาเริ่มเรียกมันว่าลอยกระทงเนี่ยเป็นเพราะว่าเราไปได้รับ อิทธิพลมาจากหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่าตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ หนังสือเล่มนี้คือหนังสือที่เขียนเรื่องของนางนพมาศประดิษฐ์กระทงให้กับพระร่วงแห่งกรุงสุโขทัยแล้วพระร่วงก็เลย โปรดปรานมากแล้วก็มอบตำแหน่งนะครับให้เป็นท้าวศรีจุฬาลักษณ์หนังสือเล่มนี้แต่เดิมเนี่ยนะชอบพูดกันเหลือเกินเลยว่าเป็นเนื่องจากฉากมันท้องเรื่องมันอยู่ในสุโขทัยนะก็เลยชอบพูดกันว่าอ๋อลอยกระทงมันมีมาตั้งแต่สุโขทัยแล้วคำถามง่ายๆเลยครับเมืองสุโขทัยไอ้เมืองโบราณสุโขทัยเนี่ยนะที่มีวัดมหาธาตุวัดศรีชุมวัดพระพายหลวงอะไรต่างๆเต็มไปหมดเนี่ยเขาจะไปลอยกันตรงไหนมันไม่มีน้ำนะเพราะว่าไอ้น้ำที่เขาต้องใช้ในไอ้ตัวเมืองเนี่ยมันต้องมีการขุดตะพังนะครับก็คือไอ้บ่อน้ำที่อยู่ในวัดเนี่ยเพราะมันอยู่ห่างจากแม่น้ำอยู่ห่างขนาดไหน12กิโลครับ12กิโลจากแม่น้ำยมมันจำเป็นที่ต้องมีการทำระบบการชลประทานมีการกักเก็บน้ำที่เราเรียกว่าสลีดพง อะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นมันจึงตลกมากเลยถ้าเผื่อว่าตัวของ สุโขทัยเนี่ยมันจะมีการลอยกระทงเพราะว่าคุณจะเดินมา12กิโลไปลอยกระทงที่แม่น้ำยม มันก็ประหลาดดีเหมือนกันนะแล้วที่สำคัญก็คือไอ้ตัวหนังสือเล่มนี้ตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์เนี่ยนะครับหรือว่าบางคนก็เรียกตำรานางนพมาศเนี่ยถ้าเราไปอ่านไอ้ตัวเมืองสุโขทัยที่มันอยู่ในหนังสือเล่มนี้ อ่านยังไงมันก็เขากำลังบรรยายกรุงเทพอยู่เพียงแต่เขาเรียกไอ้เมืองเนี้ยเขาสมมุติว่าเป็นกรุงสุโขทัยสมมุติว่าเป็นเมืองของพระร่วง แล้วมันก็ไม่ใช่วรรณกรรมสมัยสุโขทัยด้วยซ้ำ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันมีการพูดถึงฝรั่ง ชาวต่างชาติชาติต่างๆที่เข้ามาในกรุงสุโขทัยตอนนั้น ในบรรดาชาติภาษาอันนี้ว่าตามนางนพมาศเลยนะนพมาศเขาไม่ใช้คำว่าชาติพันธุ์เขาไม่ได้ใช้คำว่าเชื้อชาติไม่ได้ใช้คำว่าอะไรทั้งสิ้นเขาใช้คำว่าชาติภาษาเขาพูดถึงชาติภาษาหนึ่งที่เข้ามาในกรุงสุโขทัยว่า ฝรั่งมาริกันภาษาก็คือฝรั่งอเมริกาอเมริกาเกิดขึ้นเมื่อไหร่เกิดขึ้นเมื่อยอร์ชวอชิงตันประกาศอิสรภาพจากอังกฤษถูกไหม ซึ่งเป็นเรื่องก่อนหน้าที่จะสถาปนากรุงเทพแค่ไม่ถึง10ปีอะดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับว่านางนพมาศถ้าเขามีชีวิตอยู่ในช่วงที่เป็น ยุคสุโขทัยรุ่งเรืองจริงๆเนี่ย จะรู้จักกับอเมริกาเพราะมันยังไม่มีอเมริกามันเก่ากว่าโคลัมบัสไปเจออเมริกามันจะไปมีอเมริกาได้ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยตลกมากๆเลยนะครับถ้าเผื่อว่ามันจะเป็นโอ้ย <laughs> ตลก มันเลยตลกมากๆเลยนะครับถ้าเผื่อว่ามันจะเป็นของที่ถูกเขียนขึ้นในสมัยกรุงสุโขทัยจริง เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคนในรุ่นเราหมายถึงในรุ่นพวกผมพวกคุณเท่านั้นที่เริ่มตั้งคำถามกับหนังสือเล่มนี้เพราะจริงๆคนที่พูดไว้หลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดเลยที่มีเป็นลายลักษณ์อักษรนะแล้วก็ระบุเอาไว้ว่าตัวของหนังสือนางนพมาศหรือตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์เนี่ยเป็นหนังสือที่แต่งขึ้นในสมัยกรุงเทพเนี่ยคนที่เขียนข้อมูลตรงนี้ไว้คือสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเขาเขียนไว้ในจดหมายส่วนตัวตอนนั้นเขาเขียนจดหมายมันลงปีศักราชไอ้วันที่ผมจำไม่ได้นะแต่ปีศักราชที่เขาเขียนจดหมายฉบับนี้มันปี 2479 4 ปีหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองในสยาม แล้วก็เป็นช่วงที่ตัวของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพลี้ภัยไปอยู่ที่ตำหนักซินนามอนฮอลล์ในปีนัง แล้วก็เขียนจดหมายมาหากรมนฤทธิ์มั่ง เขียนจดหมายมาหาพระยาอนุมานราชธนมั่ง ในจดหมายที่ ตัวของกรมดำรงเนี่ยเขียนถึง พระยาอนุมานราชธนเนี่ยนะครับ เขาระบุไว้ชัดเจนว่า ตัวกรมดำรงเนี่ยเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้เป็นพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่3ก็คือพูดง่ายๆภาษาไพร่เลยนะก็หนังสือเล่มนี้ร.3เป็นคนแต่งขนาดกรมดำรงอ่ะพระบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทย ยังบอกเลยว่าหนังสือเล่มนี้ร.3แห่งกรุงเทพแต่งเพราะฉะนั้นมันไม่เก่าไปอย่างนั้นหรอกเขาแค่ใช้ฉากหลังให้มันเก่าไปถึงสุโขทัยแค่นั้นเองแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ควรจะเป็นงานรุ่นร.3แล้วก็ รัชกาลที่3เนี่ยเรียกไอ้สิ่งนี้ว่ากระทงแล้วมันก็เลยทำให้ ความหมายการเรียกไอ้ตัวของกระทงการ บูชาพระแม่คงคาอะไรมันผลัดความคิดมันเปลี่ยน นะครับมันพัฒนาจากเดิมมาแล้วก็กลายเป็นแบบใหม่แล้วก็กลายเป็นแบบที่เราเข้าใจกันในปัจจุบันเห็นไหมลอยกระทงมันก็เปลี่ยนแปลงมาตั้งเยอะตั้งแยะตั้งแต่นู่น ตั้งแต่ถ้าเกิดมันเก่าที่สุดในจีนเท่าที่เราจะหาได้ใช่ไหม ลงมาจนถึงเซาท์อีสเอเชียแต่เดิมก็เลี้ยงผีเนาะพอจากเลี้ยงผีก็กลายเป็นบูชาพระแม่ธรณีมั่งบูชาพระแม่คงคามั่งบูชาพระอุปคุตมั่ง อะไรก็ตามมีบูชาพญานาคด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาเรื่อยๆเปลี่ยนจากการใช้กระดาษสีมาเป็นใบตองเป็นหยวกกล้วยบ้างมันแล้วแต่ครับว่าในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยอะไรมันเหมาะมันควรเนาะทุกประเพณีทุกวัฒนธรรมมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็มันมีแต่วัฒนธรรมที่ตายซากแล้วเท่านั้นมันถึงจะ stop มันถึงจะ freeze อยู่กับที่ เพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดคุณออกไปลอยกระทงนะถ้าถามผมก็คือมันทำลายแม่น้ำอ่ะ ก็อย่างที่หลายๆคนรู้กันนะครับก็ถ้ามันจะเปลี่ยนไปจากเดิม บ้าง ก็ไม่เห็นเป็นไรเนาะสงสารแม่น้ำจริงๆไม่ต้องสงสารแม่น้ำหรอกสงสารคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับแม่น้ำแบบเราเนี่ยแหละคิดว่าหลายๆคนก็ในสังคมยุคนี้ก็เริ่มตระหนักรู้กันนะครับ ว่าเราควรที่จะ ค่อยๆเปลี่ยนแปลงมันเพราะว่ามันไม่เหมาะสมกับบริบทปัจจุบันหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับโอเคเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ EP นี้เรื่องของการลอยกระทงเรื่องของนางนพมาศถ้าเผื่อชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยเพราะว่ารายการศรพ.แกะกล่องจุ่มก็จะมีมาอัปเดตให้ฟังกันทุกๆอาทิตย์อาทิตย์ละ2วันเวลาทุ่มครึ่งของทุกวันจันทร์และก็ทุกวันศุกร์ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ